ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมากับผมอีกแล้วกับ HolyCheeseMan โอเคก็รอบที่แล้วเราก็สุ่มกีตาร์ไปแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ใช้ไม้เบสบอลก็ ไม่ได้ใช้อย่างนั้นแหละ ขวานด้วย แล้วก็อย่างอื่นด้วยเอาเป็นว่าช่างมัน เราไป ทำภารกิจเหลี่ยมๆของเรากันเลยดีกว่า รอบนี้ก็จะเป็น ท่อ มุดท่อ โอ้ย ท่อบายน้ำ เพื่อไม่ให้ เชื้อซอมบี้ ละลายไปตาม ทางน้ำ โอเค เราก็เลยต้องมาจากกำจัดซอมบี้ โอ้ย มีหลายทางวะ หลายแยกเชฟนี่แม่งก็วิ่งหนีได้โอ้ย โอ้นี่ เหมือน skill กีตาร์ skill แรกผมจะเป็นดีดขึ้นระยะไกลนะแต่ว่าดีดลูกเดียว ตีปกติ โอ้ยกลิ่นคุ้ง โอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลยนะ เพื่อนใช้ปืนคู่ปืนลูกซอง โอ้โห อะไรวะโคตรเท่เลย แม่งแผ่ฮาคิราชัน เฮ้ยตี ผมทำได้แค่ลำ เต้นกินลำกิน ดูไปต่อ skill ของเพื่อนอย่างเท่เลย โอ้ ตุ้ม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  มีเชฟ วุ่นวายจัดเลยอะเกม โอ้ย มองไม่เห็น เฮ้ย ชน โอ้ยสไลด์เข้ามาเดี๋ยวไม่โดนอะไรเลย ต้องรวบมอนก่อนหนูทุกคนไม่งั้นสไลด์ไม่ได้ สไลด์ไปไม่ชนอะไรเลยเสีย skill ฟรี โอ้ยวิ่งอย่าวิ่ง เป็นซอมบี้วิ่งหนีได้ด้วย โอ้ยห้องนู้น เพื่อนไปไวยังไง อ้าวไม่มีแล้วหมดแล้ว ไวยังล่ะ ไหนห้องไหนต่อ สไลด์เข้าห้องมาโอ้โหไม่โดน โอเคต่อไป โอ้โห วิ่งไปห้องต่อไปเลย ไม่สนเฮ้ย เจอมอนก่อน วิ่งก่อนได้เจอมอนก่อน หมดแล้ว ไหน เฮ้ยตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ในท่อด้วย ไม่อึดอัดเลย แม่งอ้วกเต็มไปหมดเลยโอ้ยเลียราด แล้วคนใช้น้ำอ่ะ เฮ้ยสกปรก นี่ฟังเสียงกีตาร์ จะได้รู้ ได้รู้อะไรก็ไม่รู้ทีเลย ระเบิด วิ่งเข้าไปแล้วระเบิด ชนโอเคตาย ใช้ได้อยู่ชน ตัวใช้ยาก ไหนไปไหนต่อนี่ ซอมบี้ One shot ไม่ได้นะ skill ไม่รู้ของคลาสอื่นมันจะแรงหรือเปล่า เดี๋ยวคลาสผมไม่ กีตาร์ one shot ไม่ได้แต่ว่า ไม่เป็นไร แล้วก็ class legend ใช้ได้ มีสไลด์ one shot ได้ แต่ว่าก็ต้องสไลด์โดน <laughs> วงมันยาวแต่มันแคบ เฮ้ยโอ้โหแม่ง ระเบิดใส่อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้โดนระเบิดอีกแล้วโอ้นักดับเพลิง นักดับเพลิงเอาระเบิดมาที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อนไม่มีตา เพื่อนใช้ปืนลูกซอง อันติ แวมไพร์ แวมไพร์บิน โอ้ โห มงแข่ง มันบินพุ่งแข่งป่ะแวมไพร์ เฮ้ยนี่ เล่นกีตาร์ทีนึง ผมเล่นไปคลิปแรกนี่ผมก็ลืมเลยนะ ว่าเรามันจะมี อะไรนะมี perk ใช่ มีอาวุธมี perk แล้วก็มีแท็ดนี่มันเสริมอาวุธ เฮ้ยเฮ้ยหนูท่อเกาะหลัง เฮ้ยหาย แล้ว perk เนี่ยมันกดใช้งานได้กดตัว E จะมีหลอด cooldown อยู่ซ้ายล่างนะหลอดสีฟ้าใต้เลือดเรา ตานี้ผมได้ undead มาใช้มั้ง รี skill ไวขึ้น แต่ว่าก็ยังตามเพื่อนไม่ทัน โอ้ยจะตาย สไลด์ออกก่อน หาฮิว ฮิวอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง โอ้ยมีแต่เงิน ระเบิด โอเคหมดแล้ว เกือบตายทุกคน มาตั้งเยอะเหลือ นิดเดียวคนหมด <coughs> ไปต่อเพื่อน เพื่อนเข้าก่อนไหม ไม่เป็นไรเข้าก่อน แล้วก็ระเบิด แล้วยิงโอ้ย skill มันทะลุไปนู่นอ่ะ เฮ้ยแต่มาก่อนได้ฮิวก่อน นี่ โอ้ยถ่ายซอมบี้มานี่ด้วย กำลังบอกเพิ่งบอกไปไม่ เมื่อกี้นี่เองว่า skill one shot ได้ ซอมบี้แม่งตบกระบาลกู เอา <coughs> ไปห้องต่อไป เพื่อนจะตายแล้ว เฮ้ยโอ้ย โอ้มันใช้ skill ต่อทันทีไม่ได้ มันต้องพุ่งออกมา ตีตีตี ไปเพื่อน เพื่อนเลือดครึ่งหลอด โอ้ยังอยู่เหลืออยู่3คนตอนเข้ามามี5คน แต่ตอนนี้วิ่งกันอยู่2คนอีกคนนึงก็เน่าไปแล้ว ตัวแดง วิ่งไปเลย ระเบิด โอ้ยแม่ง โอ้ย เพื่อนไปลากมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย โอ้คนอันติ เพื่อนแม่งหน้าโล้น ซอมบี้บางเลยแอนิเมชั่น โอ้ยแม่ง ไถเก่งนักไถคืนเลยแวมไพร์ ไปเพื่อนทางนี้แหละ เพื่อนตายแล้ว ระเบิดมีระเบิดแล้วก็รีบตี เฮ้ย โอ้ยอันนี้ใช้ไม่ได้อีกแล้ว skill หนึ่งอะ skill หนึ่งใช้ยากไง ตีไกลอะ โอ้นี่เครื่องปั่นไฟ แล้วเครื่องปั่นไฟจุ่มน้ำเสียอย่างงี้ใช้ได้ปะเนี่ย อ๋อมีขาตั้งอยู่ เฮ้ยไหนกดสิ ใช้ได้เปล่า เฮ้ย ใช้ไม่ได้ รอ แล้วไงต่อโอ้ ปั่นไฟแต่ไฟดับ โอเคไฟติดแล้ว เซอร์ไว3นาที3นาทีอีกแล้ว โอเค วิ่งล่อมอนเพื่อนหายไปไหนแล้ววะ เพื่อนอยู่ข้างบนเหรอ ไม่เป็นไร โอ้โหเพื่อนอยู่ข้างบนยิงด้วย ด้วยเคลียร์มอน ต้องเว้นระยะ แล้วก็รืดโอ้เกือบหมด ฟาด ฟาดฟาดเอา ไป วิ่งล่อต่อดีกว่า นี่มันเดือด เฮ้ยซอมบี้ สมแล้วมันซอมบี้โง่จริงๆเลย ไหนสไลด์นี่ โอ้ยโดนไม่หมด ไม่เป็นไร เล่นกีตาร์ให้ฟังเลย แล้วเมื่อกี้ผมเห็นแกะมันวิ่งมาจากข้างบน เฮ้ยนักบาส เฮ้ยตันสไลด์ โอ้โห แม่งมาเล่นบาสกันในท่อระบายน้ำโอ้โหมึงเยอะยังอ่ะขนมาทั้งโรงเรียนเลยไหมเนี่ย รถบัสมึงถล่มในท่อเลย เฮ้ย นี่ฟาดเลย วิ่งหนีด้วยเนี่ยไม่เป็นไรเรามี skill หนึ่ง skill หนึ่งแล้วก็วิ่งต่อๆได้แล้วก็พุ่งชนแม่งเลย สไลด์เตะ ล่วง หนึ่งแมว ไม่ตายนะ skill หนึ่งเบาใจแต่เบา เล่นเพลงให้ฟัง เท่เปล่า เงิน เล่นกีตาร์แล้วก็โกยเงินต่อ โอเคเฮ้ยลั่น มันดังบัส เฮ้ย ซอมบี้นักบาสนักบาสหูฟูด้วยโอ้ยโอ้ยหนูท่อ แม่ง เฮ้ย ไม่ออกด้วย สไลด์โอ้ยออกแล้วออกแล้ว สไลด์สไลด์เอาแม่งหลังถูพื้น ด้วยเกาะยังเลย เผลอแป๊บเกาะเผลอแป๊บเกาะ โอ้โหไม่ออกด้วยนะต้อง skill ออกเหรอ ผมว่ามันออกไม่ได้พี่ออกไปแล้ว ต้องสไลด์สไลด์แล้วมันจะหลุดหลังออก เอาหลังแม่งถูพื้นไปเลย น้ำเน่ารู้สึกเป็นไงเอ้า โอ้หมดเวลาแล้ว โอ้โห เพื่อนใช้อะไรอ่ะ ฟิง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 อย่างเท่เลย อ้าวจบแล้วไม่มีแอนิเมชันจบด้วย ผมไปเล่นอีกตาก็เป็นเหมือนกันเลย กด ulti ตอนจบ ก็เลย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เล่นซ้ำด้วยอัดรอบเดียว โอเคก็เอาเป็นว่าภารกิจนี้ก็จบแล้วสวัสดีครับผม